คันได้ขึ้นขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสู่ลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกล้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนจ้า สาวอุบลคนตระการ รายงานโตกับพี่กับน้องคือเก่าคือเดิมจ้า สองสาวเอื้อยน้องคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มาพร้อมทีมงานสาวสวยของสาวอุบลนะคะ มาพร้อมทีมงานสาวสวย ทีมงานคุณภาพนะคะ ผู้หญิงเก่งนะคะ เนาะ เฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องจ๋า โชเฟอร์บ่มีขับเองจ้า ตามคำสัญญานะคะ ที่เคยเว้าไว้นะคะ สาวอุบลบอกว่าเขตภาคอีสานสาวอุบลไปส่งเองพี่น้องจ๋า คันบ่มีข้อผิดพลาดหรือถ้าบ่มีแบบสาวอุบลป่วยจั่งซี้นะคะ ก็จะไปเองนะคะ ไปกับทีมงานนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า สาวสวยนะคะ สองเอื้อยน้องค่ะ สองเอื้อยน้อง สองนามสกุลค่ะพี่น้องจ๋า สวยๆ ค่ะ เอื้อยลาวเก่งเด้อพี่น้องจ๋า ดึงงัวดึงควายนี่สุดยอดค่ะ เนาะ ทีมงานสาวอุบลค่ะ ยกมือสองนิ้วพร้อม สาวอุบลบ่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ เอื้อยลาวดึงผู้เดียวนะคะ เนาะ ยืนงงค่ะ ยืนงงอยู่ข้างรถคอกนะคะ พู้น เอื้อยลาวของแท้เด้อพี่น้องจ๋า ปะ เข้าไปเบิ่งในคอกนำกันค่ะ ตามมาค่ะ อันยิ้มๆ นี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะ อันนอกกล้อง อันหลังกล้องจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นแซวนะคะ เพิ่นว่า โอ้ย คือพากันแต่งโตดีแท้ มาส่งงัว เจ้าสิไปส่งงัวหรือเจ้าสิไปย่างห้าง ว่าซั่นว่า ก็เลยยิ้มหัวเราะลาวนะ พู้นแหล้ว เอาพี่น้อง ถ่ายทางนอกนี่บ่แม่นแนวอื่นเด้อค่ะ ถ่ายทางนอกนี่คือควายออกคอกแล้วตัวหนึ่งนะคะ ตัวเล็กนะ นี่พี่น้องจ๋า นางออกมากินหญ้าเฉย บ่มีหยังกับไผเลยค่ะ ออกมากินหญ้าแบบงงๆ ผู้เดียวแหมค่ะ ไม่มีการอะไรเลย เห็นกล้องแล้วนางจะเดินหนีนะคะ ตามนั้นจ้า
สวัสดีค่ะคุณพ่อ หม่องนี้บ้านหยังจ้า
บ้านพันลุยครับ ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ชัย ร้อยเอ็ดครับ
เมลีฟาร์มส่งอีหลีบ่จ้า
ครับ มาส่งอีหลีครับ
เก็บเงินหน้าคอกเนาะพ่อเนาะ
เก็บเงินหน้าคอก โอ้ มีแต่ผู้สวยๆ ผู้มาส่งก็ได้
การันตีเนาะพ่อเนาะ ว่าเก็บเงินหน้าคอกจ้า
ครับผม
บ่ได้โอนเงินมัดจำจักบาทเนาะพ่อเนาะ
ครับผม บ่ได้โอนเงินจักบาท
จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับ โชคดีครับ
จ้า